เคยสงสัยไหมว่า คนที่อยู่ในระดับท็อป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของโลก เขาคิดและใช้ชีวิตอย่างไร เพราะพวกเขาไม่ได้มีเวลามากกว่าคนทั่วไป ไม่ได้ฉลาดล้ำไปกว่าทุกคนเสมอ แต่เขาแค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างมีกลยุทธ์ มีวินัย และมีเป้าหมายที่ชัดเจน คลิปนี้จะพาไปดู สิบสอง นิสัยที่ไม่ได้หรูหรา ไม่ต้องใช้เงินเยอะ แต่ถ้าคุณเอาไปใช้ได้จริง มันจะเปลี่ยนทั้งวิธีคิด พฤติกรรม และผลลัพธ์ในชีวิตของคุณไปตลอดกาล นิสัยที่ หนึ่ง แยกตัวจากความโกลาหล ลองนึกภาพดูนะ เวลาทุกอย่างรอบตัวมันปั่นป่วน ไม่ว่าจะข่าวร้าย วิกฤตส่วนตัว หรือปัญหาทางการเงิน คนส่วนใหญ่จะตกใจ กังวล แล้วก็มัวแต่ฟุ้งซ่านกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้ แต่คนที่อยู่ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาจะหยุดแล้วถามตัวเองก่อนเลยว่า ตอนนี้ฉันควบคุมอะไรได้บ้าง เขาจะถอยออกมานิดหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เหมือนเรากำลังอยู่กลางพายุ แล้วแทนที่จะพยายามวิ่งทวนลม เขาจะหาทางหลบเข้ามุม ตั้งหลักแล้ววางแผนใหม่ มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่กลัวนะ แต่เขาเลือกไม่ตกเป็นเหยื่อของความกลัว นิสัยที่สองทำอะไรเก่งให้ทำให้สุด ทุกคนมีสิ่งที่ตัวเองทำได้ง่ายกว่าคนอื่นโดยธรรมชาติ บางคนเก่งเล่าเรื่อง บางคนวิเคราะห์เก่ง บางคนเข้าใจคนเก่ง คนที่ไปไกลเขาไม่ได้พยายามเก่งทุกอย่าง เขาแค่เลือกจุดแข็งของตัวเอง แล้วปั้นมันให้กลายเป็นลายเซ็น คิดดูนะ ถ้าเราทำสิ่งที่เก่งอยู่แล้วทุกวัน มันจะดีขึ้นเรื่อยๆ โดยไม่ฝืน เหมือนท่านนึกถึงแต่งภาพแนวสตรีท แล้วคนต้องนึกถึงคุณ หรือพูดถึงคนขายของเก่งในไลฟ์สด ก็มีชื่อคุณโผล่ขึ้นมา ให้ทำให้สุดจนคนจำได้ นิสัยที่ สาม เก่งการขาย ขายของเป็น คน หนึ่งเปอร์เซ็นต์รู้ว่าทุกอย่างในชีวิตคือการขาย ไม่ใช่แค่ขายของนะ แต่ขายไอเดีย ขายตัวตน ขายความมั่นใจ ไม่ว่าจะสมัครงาน present โปรเจกต์หรือจะจีบใคร การสื่อสารแบบมั่นใจ เข้าใจคนฟัง มันคือ skill หลักของความสำเร็จ คนที่เล่าเรื่องไม่เป็น สื่อสารไม่ดี โอกาสดีๆ ก็หลุดมือไปง่ายมาก แต่คนที่ขายเก่งจะเปลี่ยนสถานการณ์ธรรมดาให้กลายเป็นโอกาส แค่รู้ว่าจะพูดกับใคร พูดเมื่อไหร่ และพูดยังไง นิสัยที่ สี่ สังเกตสิ่งรอบตัว แต่เลือกสิ่งที่เป็นประโยชน์ คนทั่วไปเสพทุกอย่างที่เห็น ทั้งข่าว ฟีด คอมเมนต์ ดราม่า แต่คนที่โตไวเขาเลือกแค่สิ่งที่เติมไฟให้ตัวเองเท่านั้น เขาอ่านข้อมูลเยอะนะ แต่จะคัดเฉพาะที่ใช้ได้กับเป้าหมายของตัวเอง ไม่เสียเวลาไปกับการเปรียบเทียบ หรือเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น คิดแบบนี้เหมือนเรามีกล่องสมองอยู่ใบเดียว จะใส่อะไรเข้าไปก็ต้องเลือกของที่มีค่าพอ ไม่ใช่ขยะดราม่าทุกชิ้นที่ลอยมาทางหน้าฟีด นิสัยที่ ห้า ทำสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้วให้ดีขึ้น เรื่องพื้นฐานพวกนี้หลายคนมองข้าม นอนหลับให้พอ ดื่มน้ำ ออกกำลังกาย กินดี แต่งตัวให้ดี ฟังดูเบสิกใช่ไหม แต่คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกเนี่ย เขาจริงจังกับสิ่งเหล่านี้มาก เพราะเขารู้ว่าสมองดีอยู่ในร่างกายที่ดีเท่านั้นถึงจะไปได้ไกล อย่ามองข้ามสิ่งง่ายๆแบบนี้ เพราะมันคือฐานของทุกอย่างที่ยากขึ้น นิสัยที่ หก มองว่าทั้งการเดินทางและปลายทางสำคัญพอๆกัน หลายคนทำทุกอย่างเพื่อจะไปถึงเป้าหมาย แต่พอถึงแล้วกลับว่างเปล่า เพราะไม่ได้สนุกกับระหว่างทางเลย คนระดับสูงเขาสนุกกับการฝึกฝน สนุกกับการผิดพลาด เหมือนคนที่วิ่งมาราธอน เขาไม่ได้รอให้ถึงเส้นชัยเพื่อจะดีใจ แต่เขาภูมิใจกับทุกก้าวที่เหยียบไป เขาไม่ได้แค่จะถึง แต่เขาเติบโตทุกวันระหว่างเดิน นิสัยที่ เจ็ด อยู่กับปัจจุบัน หลายครั้งเรากังวลกับอนาคต หรือจมอยู่กับอดีตจนลืมไปว่า วันนี้คือโอกาสเดียวที่เราควบคุมได้ คนที่มีสมาธิกับปัจจุบันจะมีพลังมาก เพราะเขาโฟกัสที่ตรงหน้าทำให้ดีโดยไม่เสียพลังไปกับสิ่งที่ยังไม่เกิด เหมือนการขับรถ ถ้ามัวแต่มองกระจกหลัง หรือกังวลโค้งข้างหน้า เราก็จะพลาดสิ่งสำคัญที่อยู่ตรงหน้าไปเลย นิสัยที่ แปด พูดว่าไม่มากกว่าพูดว่าใช่ คนสำเร็จส่วนใหญ่เขาไม่ได้ยุ่งตลอด เขาเลือกสิ่งที่เขาจะทำและสิ่งที่เขาจะไม่ทำ เขากล้าปฏิเสธงานที่ไม่ใช่ โอกาสที่ไม่ตรง หรือแม้แต่คนที่ไม่จริงใจ เพราะเขารู้ว่าทุกคำว่าใช่มีต้นทุน บางครั้งการพูดว่าไม่คือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งที่ใช่กว่าเข้ามา นิสัยที่ เก้า ออกแบบวันของตัวเองให้เหมาะที่สุด ทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ไม่ใช่ทุกคนใช้มันเหมือนกัน คนที่เป็นท็อปเขาออกแบบวันของตัวเองว่าเวลานี้ควรคิด เวลานี้ควรพัก เวลานี้ควรลุย เขาไม่รอให้วันมันไหลมา เขากำหนดมันเอง เขารู้ว่าช่วงไหนสมองสด ช่วงไหนควรฟังเพลง ช่วงไหนควรอ่านหนังสือ และเขาทำแบบนี้ซ้ำทุกวัน จนมันกลายเป็นระบบที่ดันชีวิตขึ้นเรื่อยๆ นิสัยที่ สิบ ไม่ลืมว่าทั้งหมดที่ทำ ทำไปเพื่ออะไร มีคำถามง่ายๆ ที่ถ้าเราถามตัวเองบ่อยๆ ชีวิตจะไม่หลุดทาง นั่นคือ เราทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร เพราะบางทีเราก็ลุยจนลืมไปว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร คนที่โตเร็ว เขาจะเตือนตัวเองเสมอว่า เป้าหมายของฉันคืออะไร ฉันอยากมีชีวิตแบบไหน สิ่งนี้ช่วยให้เขาไม่หลงทาง ไม่ถูกดึงด้วยแรงกระแสของคนอื่น นิสัยที่ สิบเอ็ด รู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด ไม่ใช่ทุกความพยายามจะพาไปถึงเป้าหมาย บางอย่างต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไม่ work คนที่ไปต่อได้ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ต้องถอนตัว ไม่ใช่แพ้ แต่เป็นการยอมรับความจริง เขาไม่ยึดติดกับสิ่งที่เคยลงทุนไปแล้ว แต่พร้อมเปลี่ยนเส้นทางถ้าทางเดิมไม่ใช่ เหมือนเดินในเขาวงกตถ้ารู้ว่าทางนี้ตัน เขาไม่ดันทุรัง เขากลับตัวแล้วเริ่มใหม่ทันที นิสัยที่ สิบสอง ไม่ต้องมีความเห็นกับทุกเรื่อง สุดท้ายเลย คนที่อยู่สูงๆ เขาไม่ได้พูดทุกเรื่อง เขาไม่ได้แสดงความเห็นทุกครั้งที่มีคนถาม เพราะเขารู้ว่าความเงียบบางครั้งมีพลังมากกว่าคำพูด เขาเลือกว่าจะพูดเมื่อไหร่ และพูดเพื่ออะไร ไม่ต้องชนะทุกดีเบต ไม่ต้องออกความเห็นกับทุกดราม่า เพราะพลังของเขาเก็บไว้ใช้กับเรื่องที่สำคัญจริง ๆ เท่านั้น ทั้งหมดนี้คือ สิบสอง นิสัยที่คนธรรมดาก็ทำได้ ไม่ได้ต้องเก่งสุดยอด ไม่ได้ต้องมีเงินเยอะ แค่เริ่มจากข้อที่ง่ายที่สุดสำหรับเรา แล้วทำมันให้สม่ำเสมอ เพราะสุดท้ายคนที่ไปถึงระดับท็อป คือคนที่ลงมือทำทีละนิด ทุกวันและไม่หยุดจนเปลี่ยนตัวเองไปเป็นคนใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ